เข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ combo rune ไอเทมพลังแฝงเพราะว่าวิธีการเล่นของน้อนโอเมนใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนี่ยผมขออะไรนิดนึงนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แกเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมานานแสนนานเลยไม่กดให้กันอีกเนี่ยใจร้ายใจดำมากๆเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะขอบคุณครับโอเคครับผมอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็คือในส่วนของการ combo ใน patch ปัจจุบันของโอเมนนั่นเองนะครับซึ่ง combo เนี่ยหลายคนก็อาจจะคุ้นชินกับการวิ่ง skill 2ดึง skill 1แล้วใช้ ulti หรือว่าใช้ ulti พร้อม flicker นะครับ ulti flicker ซึ่งระยะทางการ ulti flicker เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะสั้นนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมีเทคนิคใหม่นะครับเรียกว่าไม่เทคนิคใหม่หรอกมันเป็นการปรับนะครับโอเมนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะปรับ skill 1ให้ไกลขึ้นเห็นปะระยะมันไกลขึ้นนะครับซึ่งสมมุติว่าเราคิดว่าระยะ ulti flicker เนี่ยมันไม่ถึงถูกปะระยะเนี่ยมันไม่ถึงครับอุ้ยถึงว่ะบางทีเอาไกลๆกว่านี้แล้วกันเอาไกลกว่านี้แล้วกันบางทีไม่ถึงเห็นปะอ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้มันจะไม่ถึงเนาะซึ่งมันก็มีวิธีนะครับที่ทำให้มันถึงก็คือเราจะ flicker ไปก่อนแล้วใช้ skill 1นะครับแบบนี้ปึ๊บ skill 1ดึงปึ๊บ ulti เห็นปะมันจะเป็นการแบบเขาเรียกว่าย่นระยะให้แบบ ulti ของเราอะใช้ได้ไกลที่สุดเว้ยเมื่อก่อนอะเรายืนประมาณนี้เรา ulti flicker ไม่ถึงเห็นไหมเกือบจะถึงมันเกือบจะถึงมันไม่ถึงสักทีนะครับแต่ว่าถ้าจะทำให้ถึงก็คือแบบ flicker ดึง พุ่งประมาณนี้นะครับมันนี่คือการปรับใหม่ของโอเมนที่ผมมองว่าโซ่มันยาวขึ้นเว้ยแล้วก็การ combo อ่ะมันสามารถทำได้มากขึ้นนะครับเมื่อก่อนระยะประมาณนี้ถึงนะครับถ้าแบบระยะที่เราคิดว่าเฮ้ยเรา ulti flicker ถึงก็ทำไปเลยนะครับทำไปเลย ulti flicker ตู้มนะครับ ulti flicker ตู้มหรือว่าเดินไป flicker เดิน ulti เฉยๆก็ได้นะครับหรือว่าอ่ะ skill 2 skill 1 ulti ประมาณนี้แต่ถ้ามันไม่ถึงจริงๆอ่ะก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถที่จะ flicker skill 1พุ่งประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าทำให้เราจับศัตรูได้ง่ายขึ้นกว่าการใช้ ulti flicker ในการแบบเฮ้ยมันไม่ถึงอ่ะคือแบบถ้าคิดว่ามันไม่ถึงอ่ะก็ไม่ต้องนะครับก็แบบแค่ปุ๊บดึงป้าบเรียบร้อยประมาณนี้นะครับสำหรับ combo โอเมนง่ายๆประมาณนี้นะครับเห็นคนขอมาเยอะพี่ขอโอเมนแบบ combo แบบนี้หน่อยก็ตามนั้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะบอกก่อนนะสำหรับไอ้ combo นี้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็มาต่อกันที่ rune ไอเทมพลังแฝงเลยดีกว่านะครับต่อมานะครับทุกคนเรามาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะว่าไอเทมของโอเมนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดกาลและนานเทินนะครับก็คือบางเกมเราจะเล่นเป็นเอ้าโอเมนแทงล้วนก็ได้นะครับก็จะยืนแม่งถึกถึกควายทั้งวันเลยนะครับหรือว่าเราจะเล่นเป็นโอเมนแบบอ่ะอยากมี damage เพิ่มมานิดนึงหรือว่าอยากมี damage เพิ่มมาเยอะก็สามารถสลับปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการเล่นโอเมนแบบออกของแบบเขาเรียกว่าออกคนละครึ่งนะครับออกทีละนิดออกทีละหน่อยนะครับเล่นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะซึ่งสายนี้ผมต้องบอกเลยว่ามันทำให้โอเมนเนี่ยมีของเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีทั้ง damage มีทั้งแท้งในระยะเวลาเดียวกันด้วยนะครับอ่ะ แต่ในส่วนไอเทมนะครับคือสมมุติว่าเปิดมาเนี่ยเราอยากจะเร่ง damage ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะออกแบบนี้เลยถูกไหมแล้วค่อยมาออกเป็นในส่วนของ Mantle of Ra นะครับว่าจะได้ทั้ง damage ได้ทั้งแทงนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันแพงไปนะครับ 2,100 กับ 1,900 มันแพงไป ผมก็จะออกแค่ไอเทมตั้งต้นของมันนะครับก็คือ เฟรทูธเนี่ยเอ้ยแฟนเนี่ย Talon เนี่ยผมจะไม่ออก Talon ผมจะไม่ออก Talon นะผมจะออกเป็นชูริเคนนะครับออกเป็นดาวกระจายเพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตี 20%ให้เคลียร์ creep ไวขึ้นแล้วก็มีสกิลติดตัว heal นะครับก็คือการโจมตีปกติสร้างความเสียหายกายภาพแรงขึ้น 20 บวกต่อเลเวลคูณ1ฮีโร่ประมาณนี้นะครับก็คือมันจะทำ damage ได้แรงขึ้นกับฮีโร่นั่นแหละเอาง่ายๆนะครับแล้วก็ตีเร็วก็คือเขาเรียกว่าไอเทมตั้งต้นของชูริเคนทำให้เราตีเร็วเคลียร์ creep เร็วนะครับต่อมาครับผมจะไม่ออกเป็นTalon เพราะว่ามันไม่อึดนะครับผมก็จะออกเป็น Heart of Incubus นะครับถ้าเลนที่เราเจอเนี่ยเป็นพวกตีกายภาพ ซึ่งส่วนใหญ่แม่งก็เจอกายภาพอยู่แล้วเนาะก็ออกมาทำให้เราถึกขึ้นแล้วก็รอบตัวของเราเนี่ยก็จะเป็นเผาคล้ายๆกับออก Mantle of Ra หรือว่าขวานไฟเลยนะครับก็เป็นไอเทมที่ราคาถูกแล้วก็ผมมองว่าค่อนข้างจะเหมาะกับโอเมนมากๆเพราะตัวเนี้ยมันถึกอยู่แล้วนะครับออกเพิ่มความถึกก็ออก 2 ชิ้นเนี่ยนะครับราคายังแค่แบบ750บวก720 ก็เป็นประมาณ1,400 เท่าไหร่วะตกเลข 1,470 ป่ะประมาณนั้นนะครับก็ยังไม่ถึงขั้น ดาบไอ้นี่เลยยังไม่ถึงขั้น Talon กับ Mantle of Ra เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาพิจารณาค่อยมาคิดเองว่าเฮ้ยไอเทมชิ้นต่อไปออกอะไรดี เช่นอีกทีมเนี่ยตีเราแรงมากเลยเราแบบยืนไม่ไหวแล้วเลือดไม่พอแล้วหลังจากออก 2 ชิ้นนี้เสร็จปุ๊บอ่ะชิ้นต่อไปเราอาจจะออก Mantle of Ra นะครับหรือว่าเราคิดว่าอีกทีมแม่งก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าตีไม่เจ็บเลยนะครับก็ชิ้นต่อไปก็ขึ้นมาเป็น Talon นะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปหลังจาก Talon ก็ขึ้นมาเป็น Mantle of Ra ประมาณนี้นะครับก็ขึ้นมาถมให้เต็มประมาณนี้นะครับ2ชิ้นแรกผมมองว่า 2 ชิ้นแรกสำหรับโอเมนสาย damage ยืนเลนแล้วก็ตบกับสู้คนอื่นได้เนี่ย2ชิ้นนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วค่อนข้างที่จะดีมากๆอ่ะต่อมาครับผมถ้าสถานการณ์ในเกมเราเจอตัวละคร damage เวทค่อนข้างจะเยอะเนี่ยชิ้นที่4นะครับผมแนะนำว่าให้ออกเป็นทรอยนะครับในการต้าน damage เวทแต่ก็มีข้อแม้อยู่ว่าสมมุติว่าเราไม่อยากออกทอยแบบเงินเราไม่พอนะครับเล่นตามที่ผมบอกแบบเมื่อกี้เลยก็ได้ก็ออก Belt of Clarity ก่อนนะครับของก่อนขึ้นทอยนะครับแล้วก็ถ้าอีกทีมตีไวแล้วก็ออกเป็นแบบนี้นะครับ Night Plate คือตัวละครเนี่ยมันออกของแบบไม่จำเป็นที่ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันออกแบบออกมานิดนึงออกมานิดนึงแล้วค่อยขึ้นใหญ่ออกมานิดนึงค่อยขึ้นใหญ่ก็ได้เช่นแบบ damage เวทไม่เยอะกายภาพไม่เยอะอ่ะก็ออกแบบนี้นะครับราคามันก็ไม่ได้พุ่งเวอร์นะครับก็ 1,000 กับ730นะครับก็ 1,730 ก็ไม่เท่าออกทรอยโดดๆเลยหรือว่าไม่เท่าออกShield of Loss นะครับหลังจากออก 2 ชิ้นนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเราค่อยมาคิดว่าเฮ้ยออกอะไรต่อดีวะออกอะไรต่อดีวะเช่นเอ้ย damage เวทมันเยอะแล้วว่ะอ่ะก็ขึ้นทรอยมาชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็เอ้ยโอเคแหละเราไม่มีอะไรออกละขึ้น Shield of Loss นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายถ้าเราอยากไล่ล่าไล่ตีนะครับแล้วก็กันเวทกันกายภาพด้วยเนี่ยเฮียวงาเอ็ดก็เป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยตีเขาเราวิ่งเร็วขึ้นแล้วเขาวิ่งช้าลงนะครับก็ถือเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับการโจมตีปกติจะลดความเร็วศัตรู 25% และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ตัวเอง 10% นะครับก็เอาไว้ไล่ล่าไล่ตบในตอน late game ประมาณนี้นะครับในส่วนของไอเทมโอเมนในสายก้ำกึ่งแล้วก็แบบเขาเรียกว่าสายออกคนละครึ่งนะครับซึ่งผมมองว่าสายเนี้ยเหมาะโอเมนสุดเพราะโอเมนอ่ะมันเป็นตัวละครที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างลังเลอ่ะคือแบบจะออก damage ก็ได้จะออกแท้งก็ได้จะออกแท้งนิดเอานี่นั่นนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันคือมันไปได้เรื่อยๆอ่ะโอเมนอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนไอเทมนะหรือว่าใครแบบไม่ชอบออกนิดหน่อยก็อ่ะขึ้นมาเลยครับรองเท้าทารอนเกาะไฟอ่ะทอยอ่ะเฮียวงะหรือว่าจะขึ้นเป็น Shield of Loss ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าอยากรัดไอเทมอ่ะก็รัดได้นะครับผมมองว่าโอเมนเป็นตัวละครที่รัดไอเทมแล้วสนุกมากๆนะครับต่อมาครับผมมาดูในส่วนของ rune นะครับโอเมนเนี่ยมันจริงๆเล่นไม่กี่สายหรอก อันตรงกลางโอเมนก็จะเป็นสปิริตนะครับสำหรับผมผมใช้สปิริตแต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้นอกเหนือจากสปิริตนะแล้วข้างหลังก็จะเป็น Dragon Claw นะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยอาจจะเห็นเปลี่ยนกันบ้างนะครับส่วนใหญ่จะใช้เป็น Awake 10 Spirit 10 Dragon Claw 10นะครับแต่ก็จะมีบางส่วนที่ใช้เป็น Golden Body 10นะครับเพราะ Golden Body เนี่ยบวกความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับแล้วก็บวกเลือดบวกเกราะนะครับทำให้โอเมนเนี่ยอึดแล้วก็ตายยากยืนแท้งในวง fight ได้แต่ว่าผมมองว่าถ้าจะเล่นสายนั้นนะก็คือต้องไปแท้งให้สุดเลยนะครับก็คือไป Golden Body อาจจะ Golden Body 5 เม็ด Awake 5 เม็ด Spirit 10 Dragon Claw 10 หรือ Golden 10 ไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากเล่นเป็นสาย damage เนี่ยก็แนะนำว่าใส่เป็น Awake สัก 10 เม็ดไปเลยนะครับจะได้ตีเร็วมีโอกาสติดคีนะครับแล้วฟาดรัวๆฟาดรัวๆฟาดรัวๆประมาณนี้นะครับในส่วนของ rune โอเมนนะครับต่อมาครับผมในส่วนของพลังแฝงเราก็ไม่เปลี่ยนเนาะ พลังแฝงก็จะเป็นอันนี้ครับฆ่าแล้วได้เลือดในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรวะ Devourer นะครับฆ่าได้เลือด mana อันนี้เราไม่มีนะครับก็ข้ามไปแล้วก็เป็น Deadly Claw ในการเร่ง damage นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเล่นเป็นสาย Golden Body หรือว่าสายแท้งเนี่ยก็เอาเป็น Bone Cutter ได้แบบเข้าไปเปิดเสร็จก็วิ่งวนวิ่งวนตีวนวนวนไปเรื่อยๆก็โดน stun น้อยลงก็มีโอกาสรอดนะครับก็อันนี้ก็ได้แล้วก็สุดท้ายพลังแฝงที่เกิดมาเพื่อโอเมนนะครับ Desperate Duel นะครับหลังจากที่เราโจมตีศัตรูนะครับหลังจากที่เราโจมตีศัตรูจนได้ครบ buff ครบ10เนี่ยเลือดเด้งมา 15% เจาะเกราะเวทเจาะเกราะกาย 15% วิ่งเร็วขึ้นอีกประมาณ 20 หน่วยนะครับถ้าจำไม่ผิดวิ่งเร็วขึ้นอีก 20 หน่วยนะครับก็จะทำให้โอเมนเนี่ยตายยากขึ้น damage แรงขึ้นวิ่งเร็วขึ้นไล่ฆ่าได้ง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับต่อมาข้างล่างครับผมบางคนก็เอามาเป็น Arcane Whisper อันนี้ก็ไม่ผิดเพราะว่าจะได้ใช้ Ulti Flicker หรือว่า Flicker ดึง ulti ได้ง่ายขึ้นหรือว่าจะเอามาเป็น heal ก็ได้นะครับจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยตายยากเวลาแบบใกล้ตายกด heal ดึงขึ้นมาหรือว่าจะเอาเป็นแข็งก็ได้ในแข็งก็เห็นคนเอาแข็งมาบ่อยเนาะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบเลยเนาะแล้วสุดท้ายก็เป็น Gunslinger ในการเร่ง damage สำหรับคนที่อยากเล่นสาย damage หรือสำหรับคนที่อยากเอาไปยืนเลนเฉยๆนะครับเอาไปยืนเลนเฉยๆแบบไม่ได้อยากจะสู้กับใครอยากจะเป็นแท้งเฉยๆจับหน้าเขาได้แล้วก็ให้เพื่อนมาลุมตีก็เอามาเป็น minion kill ก็ได้นะครับจะทำให้โอเมนเนี่ยรวยเร็วขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยครับในส่วนของพลังแฝงโอเมนนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนก็ประมาณนี้เห็นปะก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะครับยังไงก็ตามขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม แล้วก็การทำ combo ของคุณลุงโอเมนหรือน้อนโอเมนใน patch ปัจจุบันแล้วแต่จะเรียกนะว่าเป็นน้อนหรือเป็นลุงนะก็อย่างแรกเลยครับที่เราควรรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับไอโอเมนเนี่ยนะครับมันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยในการยืน offlane นะครับสามารถเคลียร์ wave creep ได้ไวนะครับดัน wave creep ไวตีป้อมแรงนะครับก็เป็นตัวละครที่จัดอยู่ในประเภทยืน offlane แบบเหงาๆนั่นแหละครับซึ่งถ้ามันไปเจอกับตัว offlane ที่โหดๆแบบฟอเรนติโนเนี่ยก็อาจจะสู้ลำบากนะครับแต่ว่าถ้าแบบเจอตัวอื่นเนี่ยก็พอสู้ได้อยู่เพราะงั้นเนี่ยจะหยิบโอเมนมาก็ระวังฟอเรนละกันนะครับการเล่นก็ประมาณนี้เลยครับอัพ skill 1มาถ้าเราคิดว่าไอตัวที่ยืนเลนกับเราอะเคลียร์ creep ช้ากว่าเราให้อัพ1มาเลยแล้วก็แบบดึง creep แล้วตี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  creep ตายเสร็จปุ๊บนะครับก็มาตีมังกรเล็กต่อแบบเนี้ยนะครับเราจะหาเงินครับหาเงิน offlane การได้มังกรเล็กคือแบบดีมากๆนะพอได้มังกรเล็กเสร็จปุ๊บอ่ะถ้าเราเดินได้อีกนะครับก็วิ่งเข้าไปช่วยกลางนะครับไปช่วยกลางเคลียร์ wave creep ซึ่งจริงๆเนี่ยบางทีเราก็ควรจะรอป่ามาเคลียร์กันด้วยแต่ว่าเกมเนี้ยป่าเรา <laughs> ช้านะครับไม่รอแม่งแล้วเอาเคลียร์พร้อมกลางก็ยังดีแต่ว่าแนะนำว่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าเคลียร์คนเดียวก็คือแบบอย่าเคลียร์คนเดียวไม่งั้นกลางลำบากต่อให้เรารวยเนี่ย late game เราก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะคือเราสามารถไปยืน1-1ใช้คำว่าโอเมนอ่ะเป็นตัวที่ยืน1-1สู้กับหลายๆตัวได้ง่ายนะครับเช่นแบบเนี่ยเจอวอนเดอร์เนี่ยยืนตบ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 ทุบเปาะเปี้ยเปาะเปี้ยเปาะเปี้ยไปมันก็เจ็บละถูกป่ะแต่ว่ามันไม่เก่งใน fight ใหญ่ก็คือมันตี1-1อ่ะมันเก่งเว้ย1-1 2-1อะไรเงี้ยโดนลุมตอนมันมีของมันเก่งแต่ถ้าแบบ5-1หรือว่า5-5เนี่ยโอเมนจะไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ เนี่ยโอเมนจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะคือมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันตีแล้วเก็บ stack ครบอ่ะต่อมาผมขออธิบายในส่วนของ skill นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งหัดเล่นโอเมนแล้วไม่รู้ skill ของมันเลยนะครับ skill 1โอเมนครับผมเขาเรียกว่า skill กระตุกจิตกระชากใจหรือว่ากระชากโซ่นั่นแหละจะเห็นว่าเวลากระชากเนี่ยมันจะมี damage นิดนึงนะครับแล้วก็ถ้ากระชากโดนศัตรูที่แบบไม่มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีกันเวทกันกายภาพอะไรเงี้ยดึงไปปุ๊บเนี่ย อีกทีมก็จะติดมาตามเรานิดนึงนะครับแล้วก็โดน slow ไปนิดนึงนะครับซึ่งก็เป็น skill สำหรับการไล่ฆ่าหรือว่าการเปิด fight อะไรแบบนี้นะครับก็อัพ skill ผมแนะนำว่าอัพ1มาตอนเริ่มเกมแล้วหลังจากนั้นอัพ2นำเพราะ skill 2เนี่ยมันคือ skill ที่มีชื่อว่า untouchable นะครับพออัพ skill 2เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวละครเราเวลากด skill 2มันจะวิ่งเร็วขึ้นและโดน damage เบาลงถ้าอัพ skill 2เต็มๆเนี่ยมันจะกัน damage ประมาณ 60% เลยนะครับเรียกได้ว่าถึกโคตรๆแล้วก็ในจังหวะที่มันกดเนี่ยสมมุติมีตัวละครฮีโร่อีกฝ่ายตีเราเข้ามานะครับมันจะสะท้อน damage ไปหาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแบบซ้อนไปนิดนึงแบบเป็น damage ไหลไปชนเขาแล้วก็เขาก็ติด slow นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวแบบเก่ง1-1ก็คือสมมติ skill 1มันใช้ดึงใช่ป่ะอีกฝ่ายติด slow ตีตีตีปุ๊บมันกด skill 2อีกฝ่ายตีเราปุ๊บอีกฝ่ายโดนโล่เวทของเราหรือความหลอนของมันอะพุ่งชนปุ๊บอ่ะติด slow วิ่งหนียากไปอีกนะครับโดน1 slow ไม่พอโดน2 slow แล้วตีไม่เข้าอีกนะครับ ulti ของมันครับผม Death Embrace นะครับ ulti นี้เป็น ulti ที่ดีมากเอาไว้เปิด fight เอาไว้ฆ่า carry นะครับก็คือเวลาเราเปิด ulti เนี่ย เราจะเอาดาบวิญญาณไปปักเขานะครับเหมือน <laughs> ทำไมมันเหมือนบีดจังวะเอาดาบไปปักเขาก็คือแทงปักปุ๊บนะครับเขาจะวิ่งไปไหนไม่ได้จะโดนขังประมาณกี่วิวะ3หรือ5วิผมไม่แน่ใจนะอันนี้ลืมไปแล้วนะครับเนี่ยถ้าดึงโดนปุ๊บเราก็พุ่งใช่ไหมอาจจะเป็น combo แบบวิ่ง skill 2 skill 2เสร็จวิ่งเร็วใช่ไหม skill 2วิ่งเร็ว skill 1ดึงแล้วก็ ulti พุ่งชนนะครับประมาณนี้ก็ ulti ก็อย่างที่บอกว่ามันจะขังเขานะครับขังเขาให้เขาแบบเขาเรียกว่า ติดอยู่ในนั้นนะแล้วก็ลุมกระทืบนะครับก็เหมาะกับการเล่นกับเพื่อนหรือว่ากด solo queue ไปเองก็ได้นะประมาณนี้การเล่นโอเมนก็มันเป็น offlane นะเนาะสมมุติว่าเลน carry เราแตกนะครับเลน carry เราแตกก่อนแบบเนี้ยเราก็ต้องสลับเลนไปยืนในเลนที่แบบป้อมมันแตกเพราะตัวละครตัวเนี้ยเขาใช้คำว่ามันตายยากอะต่อให้โดนลุมเนี่ยลุม1ก็ไม่น่าจะลงครับต้องลุมประมาณ2ตัวนะครับ1ตัวไม่ลงอยู่แล้วต้อง2ตัวมาลุมกระทืบนะครับมีตัวเดียวที่ผมมองว่ายืน1-1กับมัน offlane แล้วแบบฆ่ามันตายอะก็คือไอ้ฟอร์เรน <laughs> นะครับฟอร์เรนมันแบบลำเป็น true damage เราสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ulti ของเราเนี่ยนอกจากจะล็อกเขาไว้แล้วเนี่ยยังลดความเสียหายของเขา 20% ด้วยก็คือเวลาอีกฝ่ายเนี่ยโดนล็อกอยู่เนี่ย damage เบาลง 20% แล้ว skill 2เนี่ยนะครับทำให้ damage ที่เข้าตัวเราเบาลง 60% เป็น 80% นะครับเรียกได้ว่าตีแทบไม่เข้าอ่ะเหมือนโตโร่ใช้ skill 2อ่ะอารมณ์นั้นเลยก็คือแบบถ้าโดนจับอยู่แล้วโดน skill 2โอเมนก็ไม่ต้องตีแล้วครับตีไปมันก็ไม่เจ็บครับถึกแล้วตอน late game มันก็โคตรถึกเนี่ย เวลาเล่นก็พยายามเคลียร์ wave creep การเล่นโอเมนไม่ยากก็คือเคลียร์ wave creep แล้วก็ค่อยๆหาจังหวะไปช่วยเพื่อนไปบวกแค่นั้นเลยตัวนี้เล่นง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับลืมอธิบายไปเลยก็คือในส่วนของ passive จะสังเกตว่าโอเมนเนี่ยเวลาตีปุ๊บมันจะเก็บ passive สีขาวไปขาวขาวขาวพอเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับพอเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ยเวลาเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ยผมจะเรียกว่าโหมดคลั่งของโอเมนนะครับพอโอเมนคลั่งเนี่ยมันจะสามารถตีเร็วขึ้นนะครับตีเร็วขึ้นมากๆแล้ววิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จังหวะที่มันตีแต่ละครั้งเนี่ยมันจะรี cooldown ให้ skill 1 skill 2ถ้า skill 1 skill 2 cooldown อยู่นะครับก็เรียกว่าเป็นการหากินที่แบบง่ายมากเลยนะเนี่ยตีฮะสมมติแบบนี้เห็นปะ cooldown มันจะนับแบบเรื่อยๆแล้วพอเราตีเห็นปะ cooldown มันจะแบบเด้งรีไวขึ้นครับรีไวรีไวรีไวรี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 เรื่อยๆเห็นปะแล้วพอแบบเรายืนตีกับเขาเนี่ยเราแทบจะไม่เจ็บอะไรเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนอกจากตีไววิ่งเร็วแล้วนะครับมันจะทำให้การโจมตีปกติของเราเนี่ยเป็น true damage อย่างที่เห็นว่าตีปกติของผมเนี่ยจะตีเป็น damage สีแดงเห็นปะแล้วพอแบบเป็นโซ่เนี่ยมันจะเคี่ยนปุ๊บนะครับมันจะเป็น true damage ด้วยนะก็ถือว่าตัวละครหนึ่งหนึ่งที่ solo queue พวกตัวละครแบบ carry assassin อะไรพวกนี้ได้ดีมากถ้าแบบของพอๆกันอะเก่งเลยนะครับแล้วการเล่นโมเลนเลยล่ะโอเมนนะครับการเล่นโอเมนมันมีอยู่หลายแบบ แบบแรกเลยก็คือเล่นแบบแท้งล้วนๆไปเลยก็คือยืนถึกให้เพื่อนกับแบบ2คือเล่นแบบผมก็คือเขาเรียกว่าเล่นแบบแท้งแล้วก็มี damage ด้วยนะครับซึ่งเกมที่ไม่ค่อยมีตัวทำ damage เยอะๆหรือว่าคิดว่าเชื่อถือทีมไม่ค่อยได้อะแบบผมแบบเนี้ยผมเล่นกับเพื่อนผมไม่ค่อยเชื่อถือเพื่อนตัวเองเหมือนกันนะก็เลยออก damage มานะครับการออกทารอนเนี่ยทำให้ตัวละครเราเนี่ยทำ damage แล้วก็ยืนสู้กับตัว offlane แบบเนี้ย <laughs> แบบวันเนอร์ได้นะครับก็แบบยืนตียืนอะไรได้แล้วก็มี damage ด้วยผมมองว่าค่อนข้างดีนะแล้วก็อย่างหนึ่ง passive ของโอเมนเนี่ยนอกจากวิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็วตีเร็วตี true damage แล้วมันยังมีโอกาส 50% ในการตีซ้ำนะครับหรือว่าทำ damage ซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับก็ damage ซ้ำมันเนี่ย damage อาจจะไม่ถึง 100% ก็อาจจะซ้ำแค่ 50% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือดูดิถ้ามันตีมันจะตีแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้ว damage มันจะไหลเร่งๆเร่งๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับตัวมันตายยาก ตัวมันตายยากเอาง่ายๆตัวถึกเป็นควายเลยครับแยกดันแยกอะไรพวกเนี้ยมันน่ากลัวนะครับแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างอ่ะผมใช้คำว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะกับการยืนเหงาๆยืนคนเดียวที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับก็เป็นตัวยืนเหงาพูดตรงๆคือเป็นตัวยืนเหงาเวลาโดนใครเขามาลุมก็กด skill 2แล้ววิ่งออกมาแบบง่ายๆนะครับหรือจะตีเขาก็กด skill 2วิ่ง skill 1ไปดึง1ทีตบปั๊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 บพอเขาจะหนีก็ขังด้วย Death Embrace ประมาณนี้ ก็ทำให้เขาเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกตัวเนี้ยมันมอง minimap เยอะๆวิธีการเล่นอะมอง minimap เยอะๆเคลียร์ wave creep นะครับ การเล่น offlane สำคัญสุดคือการเคลียร์ wave creep นะบางคนแบบไม่เคลียร์ wave creep สมมติผมไม่เคลียร์ wave creep ผมวิ่งไปบวกเงี้ยนะครับก็อาจจะทำให้แบบไอ เลนที่เราอยู่เนี่ยโดนเขาดัน wave มาได้แล้ว wave สูงต่อให้เรา fight ชนะเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์จะขึ้นบ้านเขาเพราะ wave creep มันไม่ถึงนะครับแบบเนี้ยเห็นป่ะผมทำ wave creep เขาไม่มาทำเขาไม่มากันผมก็ดันยาวเลยเห็นไหมว่าดันแบบโอ้ดันฟรีเลยครับดันฟรีอีสปอร์ตดันฟรีอีสปอร์ตเนี่ยตีไปเห็นอยู่เขาอยู่ข้างล่างกันเยอะเราตีเลยวันเดอร์อยู่ข้างล่างเรียบร้อยเราตีข้างบนครับแล้วก็ ถ้าแบบเนี้ย carry ยิงเราไม่เข้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าของเท่ากันเงินเท่ากันโอเมนไม่มีใครเอาลงหรอกถ้า1-1นะครับยกเว้นอีกหนึ่งทีฟอร์เรนครับ <laughs> ยกเว้นฟอร์เรนครับอีนั่นมันลำเป็น true damage ครับเราสู้ไม่ได้จริงๆครับมันลำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปาดอกลำปั๊บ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 ตาย <laughs> ผมคนนึงอะสู้ฟอร์เรนไม่ได้เล่นโอเมนอะนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะฆ่าฟอร์เรนได้คือจับแล้วรอเพื่อนมาช่วยนะครับฟอร์เรนมันยังชอบแหละตัวแบบโอเมนเนี่ย อันเนี้ยเราก็ตีไปเห็นไหมตีไปแล้วก็ ulti เสียดาย ulti เราเวลาจับไปปุ๊บเนี่ยเวลาเราไปเจอเขาเรียกว่าอะไรเจอแบบไอ้พวก damage กันสถานะอะไรเงี้ยนะครับพวกแบบ ulti นาคอสหรือว่าคีร่าเวลาอยู่ในขื่อพอดีอะเมื่อกี้ผมจะจับวันเดอร์คีร่ามายืนกันพอดีแล้วมันยืนในขื่อพอดีผมก็เลย ulti จับมันไม่ติดถ้า ulti จับติดเนี่ยผมคิดว่าเราไม่น่าจะตายเพราะเราเนี่ยจะได้ลด damage เขา30 20% นะครับทำให้ตัวละครเราเนี่ยตายยากขึ้นพร้อมกับกด untouchable เนี่ย น่าจะโดน burst ไม่ตายนะน่าจะโดน burst ไม่ตายลด damage ไป 20% กดกัน damage อีก 60% เป็น 80 นะครับแต่เมื่อกี้พอจับไม่โดนเสร็จปุ๊บแตกนะครับแต่ว่าถามว่าเป็นไรไหมกับการที่เราตายแล้วก็ยื้อ fight เพื่อเล่นก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> มันก็ชิวๆอยู่นะเพราะว่าตัวละครเราเนี่ยเป็นตัวละคร offlane ที่แสนเหงาหงอยนะครับผมบอกเลยว่าเหงาจริงหน้าที่ไม่มีอะไรเลยโอเมนอะแยกดันทำ wave creep นะครับถึงจังหวะ fight อาจจะไปช่วยเพื่อนล็อกสักหนึ่งตัวแค่นั้นจริงๆนะครับไม่มีอะไรนอกจากนั้นเลยการ combo ก็อธิบายไปข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะว่าไม่ว่าจะเป็นการ flicker ดึง skill หนึ่งแล้วก็ ulti นะครับหรือว่า flicker ulti ไปในเวลาเดียวกันอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เราเลยว่าจะใช้ combo ไหนเนี่ย บางทีการที่เราไปจับตัวละครไม่ให้เข้า fight เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะทำให้มันไปเติม fight ไม่ได้แล้วก็เพื่อนเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับแบบเมื่อกี้ถ้าเราปล่อยวันเดอร์เข้าไปใน fight ใช่ปะอันนี้เราต้องคิดเองนะจังหวะในการเล่นอะไรพวกเนี้ยเราคิดเองว่าแบบเฮ้ยวันเดอร์มันเข้า fight แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแบบเช่นตัวไหนเข้า fight แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้ก็คิดเองนะครับซึ่งโอเมนเป็นตัวพลิก fight ที่ดีมากๆสำหรับผมนะ skill หนึ่งแม่งก็ไกลขึ้นนะครับแต่ว่าที่ปรับมาก็อย่างที่บอกไปว่ามัน nerf นะครับมัน nerf ในส่วนของ passive ในการตีแล้วแบบตีเบิ้ลหลายๆรอบแบบมัน nerf ไปนะครับทำให้ damage เนี่ยเบาลงนะครับ damage ของโอเมนเบาลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังถึกอยู่แล้วก็ยัง solo queue ตัวละครที่แบบ เป็น assassin ได้เพราะว่ามันถึกไง <laughs> เนี่ยเราก็พยายามดัน wave creep ให้สูงๆนะครับเราได้เล่นง่ายเห็นปะผมดัน wave creep ไปละสูงละทีเนี้ย เราก็ไปช่วยเพื่อนได้ทีนี้ ไปลากไปดึงไปตีไปตีบางทีเราไม่จำเป็นต้อง ulti ก็ได้นะถ้าเราคิดว่ามันตายอยู่แล้วอะ แต่นี้แม่งไม่ตาย <laughs> อันนี้แม่งไม่ตายไงนะครับเอ้ยเรารู้สึกว่าระยะ ulti แม่งจะสั้นลงด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะสั้นลงนิดนึงมั้งแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือ ulti อะเมื่อก่อนเวลามันพุ่งชนไปมันจะมีแบบ delay หรือว่า cooldown ที่แบบหัวมันปักอยู่แป๊บนึงอะกว่าจะเดินออกได้มันนานเว้ยแต่ว่ารอบนี้ทุกคนมันกด ulti ปุ๊บวิ่งไปปุ๊บสมมติโดนหรือไม่โดนก็ตามมันวิ่งต่อได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับมาให้ใช้ ulti หนีได้ง่ายขึ้นสำหรับผมนะมันดูแบบ ulti หนีได้ง่ายขึ้นนะครับ combo ของเราก็เปลี่ยนไปเนาะก็จะเป็นแบบ2 combo แล้วเมื่อก่อนก็จะมี combo เดียวของโอเมนก็คือแบบ เอ้ยมีอยู่2 combo ตอนนี้เป็น3เมื่อก่อนก็จะเป็นแบบ ulti แล้วกด flicker เข้าไปล็อกเขานะครับหรือว่ากด skill 2แล้วกด skill 2เพื่อวิ่งเร็วแล้ว skill 1แล้วไปดึงแล้วเปิด ulti นะครับแต่ patch นี้เนี่ยมันจะมีแบบ flicker เสร็จปุ๊บดึง skill 1ปุ๊บล็อกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการย่นระยะขั้นสุดนะจะเป็นการแบบดึงได้เร็วขึ้นนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับลองเอาไปเล่นดูมันก็แจ่มดีนะการดึง flicker แล้วดึงแล้วค่อยขึงเนี่ยนะครับก็โอเคเลยแหละ เนี่ยก็รอครับ รอดึงรอกระชากรอดึงรอกระชากประมาณนี้ซึ่งอย่างที่เห็นนะว่าตัวละครของโอเมนมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันเล่นง่ายมันตายยากมันอึดมันมี damage คือมันมีหลายๆอย่างอะอย่างที่เห็นว่าแบบ มันไม่ค่อยมีใครกล้าจะตีกับเราอะถ้าพูดตรงๆนะไม่ค่อยมีใครกล้าจะตีกับเราเนี่ยเราไปยืนล็อกกับเขาก็ยืนตีกับเขาเนี่ยยืนตีทั้งวันเนี่ยยืนแทงยืนรับยืนแทงยืนรับ แค่นั้นนะครับมันเล่นง่ายตัวมันอะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องพึ่งทีมด้วยคือเราเป็น offlane เว้ยหน้าที่ของ offlane ของโอเมนคือมันไม่ใช่ตัวที่แบบเข้า fight ทุก fight อะมันคือตัวละครที่แบบเนี่ยยืนไปแยกดันนะครับแยกดันเสร็จก็ถึงเวลาบวกก็บวกได้ไม่ได้แย่อะไรบวกได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้บวกได้ทุกเวลาเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่แบบเข้าไป1 ต่อ 5หรืออะไรอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับมันเป็นตัวละครที่แบบอ่ะ มี fight ใช่ไหมมี fight เราไปล็อกให้ล็อกให้ตีแป๊บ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 แทงแป๊บแป๊บแล้วก็ออกแล้วไปแยกดัน เป็นตัวประเภทนี้มากกว่านะครับถ้าไปยืนนัวในวง fight เนี่ยผมมองว่ามันยืนได้เว้ยแต่ว่ามันตีไม่ได้นะครับเพราะตัวละครมันค่อนข้างที่จะโง่เง่าพอสมควรเลยในการไปยืนตีสดๆยืนตีโง่ๆในวง fight อ่ะถ้าอีกทีมเขาแบบเนี่ย rank นี้ก็ประมาณ50จะ60ดาวแล้วเนาะเขาก็แบบวิ่งหนีไม่มีใครแบบยืนตีโง่ๆไอโอเมนหรอกครับไม่มีหรอกเขาวิ่งหนีเราหมดเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือแบบแยกดันนะครับแล้วก็เรียกตีนเขามาแบบเขาอยากบวกก็ให้เขาบวกนะครับประมาณนี้ แล้วแบบพยายามแยกดันครับทีมจะได้ได้เปรียบ แบบถ้าเราไม่แยกดันเลยมันก็เล่นยากอะเนาะเนี่ยพอแยกดันเสร็จปุ๊บอ่ะ wave ดันสูง wave ดันสูงเสร็จเราสบายใจแล้วว่าเลนบนอย่างน้อยไม่มีใครที่จะดัน creep มาถึงบ้านเราได้เพราะเราเคลียร์ creep แล้วนะครับเราก็มาบวกเนี่ยเห็นป่ะ flicker ดึง skill หนึ่งแล้วก็ ulti แต่ว่าจังหวะเมื่อกี้ถ้าย้อนกลับไปดูผมเรียกเพื่อนว่าเฮ้ยบวกไว้เพื่อน นาคอสบอกว่าไม่ทันละกูใช้ skill 2กระโดดไปพอดีนะครับก็เลยกลายว่า fight พังเลยทีนี้ <laughs> จังหวะแบบผม flicker เข้าไปอ่ะผมดึงปุ๊บอ่ะนาคอส skill 2แบบลงไปข้างล่างพอดีมันก็เลยแบบจังหวะไม่ตรงกันนะก็สื่อสารผิดพลาดก็บรรลัยเกิดขึ้นได้ครับผม ก็เนี่ยยืนรอครับ <laughs> รอกัน wave creep ต่อไม่ต้องทำอะไรตัวเราเป็นตัวดัน wave creep อะสำหรับผมนะเป็นตัวดัน wave creep ที่ดีมากๆตัวหนึ่งของเกมนะครับเพราะว่ามันแบบมันตายยากอะด้วยความที่มันตายยากมันเลยหน้าด้านยืนอยู่ได้นะ คือ อย่างที่เห็นอะตัวของเรามันเป็นแบบ เป็นตัวรอเพื่อนอะรอเพื่อนแล้วรอเปิดอะแต่จังหวะนี้ก็แบบต้องใช้คำว่าเคลียร์ wave creep ครับถ้าเจอเนี่ยเคลียร์ wave creep ก่อนเลยเนี่ยเข้าไปดึง wave ปึ๊บแล้วก็เปิด ulti ใส่สักตัวนะครับแล้วก็ตีเคียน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  จะสังเกตว่ามันตีแรงอยู่นะแล้วก็ระยะตีค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะครับเนี่ย เป็นไงประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นโอเมนก็เป็นตัวรับมือรับตีนก็จริงแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมีเพื่อนมาช่วยด้วยนะครับเพราะว่าตัวเราไม่สามารถที่จะไปฆ่าใครได้แบบเอ้ยมาเลย1-5เดี๋ยวกูเก็บเองไม่ได้ <laughs> เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้แบบนั้นยังไงก็เละนะครับแต่ว่าถ้าเป็นประมาณเนี้ยมันก็ได้อยู่นะครับแบบอ่ะยืนแทงให้เพื่อนยืนรับให้เพื่อนอีกทีมเลือดน้อยอาจจะเข้าไปตีทุบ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 อะไรเงี้ยก็พอที่จะเล่นได้นะครับไม่เลวไม่เลวแต่ก็ไม่ดีพูดตรงไม่เลวแต่ก็ไม่ค่อยดี ก็จับไปเนี่ยตีไปทุบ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 ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นโอเมนก็พื้นฐานการเล่นมันก็แยกดันดัน wave ดัน wave ดัน wave แล้วก็จับในจังหวะที่ควรจับแค่นั้นเองก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่นโอเมนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับสำหรับการยืน offlane หรือยืนป่านะเดี๋ยวไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ